ส่วนความพร้อมของ 6 สมาคมที่ประเดิมในการแถลงข่าว Meet the Press ตั้งเป้ากี่เหรียญทองไปชมกันครับ
ค่ะ
วันนี้ประเดิมด้วย 6 สมาคมกีฬาแรกนะครับ ก็มีกรีฑาขี่ม้าโปโล ขี่ม้า ไตรกีฬา ปัญจกีฬา และจักรยานครับ ในงานแถลงข่าว Meet the Press ซีเกมที่ราชมังคลากีฬาสถาน มีผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกร ประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยเป็นประธาน พร้อมด้วยนายธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาไทย นายไพฑูรย์ชุติมากรกุล นายกสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทยเข้าร่วมนะฮะ ซึ่งตอนนี้นักกีฬาไทยเรียกว่าพร้อม 100% แล้ว ทั้งที่เก็บตัวในต่างประเทศในประเทศและต่างประเทศนะครับ ทุกคนก็พร้อมทำหน้าที่เป้าหมายเดียวคือการเป็นเจ้าเหรียญทองเพื่อเป็นของขวัญให้พี่น้องชาวไทยครับ
สำหรับความพร้อมของนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับ ก็เหลือเวลาอีกไม่ถึง 2 เดือนแล้ว ทุกสมาคมกีฬาและทุกชนิดกีฬาก็มีความพร้อมเต็มที่นะครับ ซึ่งเราทำการเก็บตัวกันมาตั้งแต่เดือนมกราคมนะครับ ซึ่งในหลายสมาคมเนี่ยก็ไปทำการฝึกซ้อมเก็บตัวอยู่ที่ต่างประเทศด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเกือบจะโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ก็อยากจะเรียกว่าเราพร้อมน่าจะเกิน 90% แล้วนะครับ เหลือเวลาอีกประมาณเดือนเศษๆนะครับ ซึ่งณขณะนี้ทุกสมาคมนักกีฬาทุกคนก็ตั้งใจฝึกซ้อมกันอย่างเต็มที่ แล้วก็พยายามที่จะทำผลงานที่ดีที่สุดให้กับทีมชาติไทย แล้วก็เพื่อเป็นความหวังและเป็นของขวัญกับพี่น้องชาวไทย ซึ่งเราก็น่าจะได้เป็นเจ้าซีเกมในการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 ในวันที่ 9 ถึงวันที่ 20 ธันวาคมนี้ครับ
ตั้งความหวังของ 6 สมาคมที่แถลงข่าวในวันนี้นะครับ กรีฑาเป็นอันดับหนึ่งของไทยในการคว้าเหรียญรางวัลคราวที่แล้วทำได้ 16 เหรียญทองครับ ครั้งนี้พิเศษหน่อยแข่งในบ้านก็ตั้งเป้า 17 เหรียญทอง
แข่งขันซีเกมทุกครั้งก็เป็นความกดดันอยู่ตลอดนะครับเพราะว่า เราเป็นเจ้าเหรียญทองอยู่ ตลอดอยู่แล้วนะครับครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับ เดิมเราได้16เหรียญทอง นะครับครั้งนี้ท่านนายกสมาคมพลเอกจักรทิพย์ชัยจินดานะครับก็ตั้งไว้17นะครับ ท่านก็พยายามจะ พัฒนานักกีฬาของกรีฑา นะครับให้ มีความสามารถยิ่งขึ้นนะครับ เดือนที่แล้วเราไปแข่ง World Athletics ที่ญี่ปุ่นนะครับทุกคนก็จะเห็นว่านักกีฬาวิ่ง100 เมตรเราผ่านเข้าไปหนึ่งรายคือบิวบุริพล นะครับก็ เข้าได้ถึงรอบ2นะทุกท่านก็จะเห็นแล้วนะครับท่านนายกก็ หลังจากนั้นกลับจากญี่ปุ่นท่านนายกก็ได้ ติดต่อว่าจ้างโค้ชชีจาก UCL ประเทศสหรัฐอเมริกามาพัฒนานักวิ่ง ระยะสั้นของเราเพื่อเตรียมตัวในการแข่งขันซีเกมที่จะถึง นะครับ100 เมตรชาย200 เมตรชายแล้วก็4 คูณ 100 เมตร นะครับก็จะพยายาม ทำเหรียญให้ได้มากที่สุดนะครับเท่าที่เป็นได้นะครับ
เจนทรีแบรดลีย์นะครับโค้ชกีฬาระยะสั้นทีมชาติไทยนะฮะก็บอกว่าการแข่งขันครั้งนี้ตัวเองก็ไม่รู้สึกกดดันอะไร เพราะว่าตนมีรูปแบบการซ้อมที่ชัดเจน อยู่ที่นักกีฬาจะปรับตัวได้มากน้อยขนาดไหน พูดถึงบิวภูริพลบุญสอนถือว่าเป็นนักวิ่งที่มีพรสวรรค์ แต่ก็ยังต้องเรียนรู้ว่าการเป็นสปรินเตอร์ต้องทำยังไง เพราะฉะนั้นก็ต้องมีการทำงานร่วมกันนะครับ
ค่ะนอกจากนั้นยังมีปัญจกีฬานะคะกำหนดแข่งขันที่หาดจอมเทียนวันที่ 16-20 ธันวาคมนี้ค่ะถือว่าเป็นการชิงชัยครั้งที่ 2 ในมหกรรมกีฬาซีเกมส์นะคะคราวนี้มี 8 ชาติเข้าร่วมชิงทั้งหมด 6 เหรียญทองจาก 3 ประเภทซึ่งไทยเราส่งนักกีฬา 12 คนลงแข่งขันหวังเอาไว้ 2 เหรียญทองด้วยกันค่ะ ไตรกีฬาแข่งขันกันที่หาดแม่พิมพ์อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะวันที่ 16-19 ธันวาคมตั้งเป้า 2-4 เหรียญทองค่ะส่วนจักรยานแบ่งหลากหลายประเภทค่ะมีเสือภูเขาแข่งที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียว BMX แข่งขันกันที่สวนกีฬากมลเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครจักรยานประเภทถนนปล่อยตัวที่สวนกมลนะคะแต่ว่าประเภทหญิงเนี่ยไปเข้าเส้นชัยที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าที่จังหวัดนครนายกส่วนฝ่ายชายไปเข้าเส้นชัยที่เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาและจักรยานประเภทลู่แข่งขันกันที่เวลโดรมหัวหมากค่ะตั้งเป้าเอาไว้นะคะในส่วนของจักรยาน 6 เหรียญทองจากทั้งหมด 17 เหรียญทองสำหรับการแถลงข่าว Meet the Press ซีเกมครั้งต่อไปจะจัดขึ้นวันพฤหัสนี้แล้วค่ะ 16 ตุลาคมมีอีก 7 สมาคมกีฬาร่วมแถลงความพร้อมค่ะ